ครับคลิปนี้นะเพื่อนๆก็สวัสดีทุกคนนะอันนี้เราก็มาเตือนนะเพื่อนๆนี่ตัวนี้เนาะก็เห็นอยู่อะไรก็เดี๋ยวเราจะมาบอกกันว่าเราจะเตือนอะไรเพื่อนๆเนาะก็อันนี้ก็เป็น D-Max นี่ตัวนี้เนาะ นี่ ก็เป็นตัว สองพันยี่สิบ เนาะแต่ของผมเนี่ยเป็นปี สองพันสิบเก้า เนาะปลายปีเนาะก็เทียบแล้วก็คือปี สองพันยี่สิบ นั่นเองเนาะ แล้วก็ส่วนรุ่นนี้ก็คือปัญหายอดฮิตของเจ้าตัวนี้เลยเนาะก็ได้รับการแก้ไขละเรียบร้อยนะเพื่อนก็เข้าศูนย์ไปที่เรียบร้อย ก็เพื่อนๆจะเห็นว่าตรงนี้แกนพวงมาลัยทางศูนย์ก็มีการเปลี่ยนให้ละเรียบร้อย แล้วก็ทำให้ขับดีขึ้นเนาะเสถียรขึ้นเนาะแล้วก็อ่าเลี้ยวสุดซ้ายสุดขวาสุดเนี่ยไม่มีเสียงกึกกึกกักกักละนี่ตัวนี้เนาะใหม่ล่าสุดเลยเนาะ แล้วก็ตัวนี้นี่รหัสอะไรตัวนี้ ตัวนี้คืออะไรนะก็มันเป็นอีกอาการหนึ่งซึ่งตัวเนี้ยชอบเสียนะเพื่อนๆ อ่าเป็นพวกของพวก วี จี เอส Turbo ทั้งหลายเนี่ยไม่ว่ารุ่นเก่ารุ่นใหม่เนี่ยตัวเนี้ยมันจะอยู่ใต้ของไอตัวสามเหลี่ยมนี่สีนี่เห็นไหมนี่ตัวเนี้ยเห็นนะสีเหลืองๆเนี่ยนะเพื่อนๆนี่ตัวนี้เลย อ่าของผมเนี่ยมาแค่ สี่หมื่นห้าพัน เองเนาะรถสามปีหกเดือน มันเกินระยะประกันไปนั่นเองนะเพื่อนๆถ้าอยู่ในสามปีหรือ หนึ่งแสน กิโลหรืออะไรถึงก่อนเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถที่จะเข้าศูนย์เปลี่ยนฟรีได้เลยแต่ของผมเนี่ยพอดีมันเกินตัวเราก็จะโดนตัวเนี้ย ห้าพัน กว่าบาทแต่โชคดีนะได้ส่วนลดก็เหลือประมาณ สี่พันห้าร้อย ประมาณนี้เขาลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะตัวนี้เนาะ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าอ่ามันเสียเพราะอะไร ตัวนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่า อ่า เวลคัมอะไรดูดอากาศเข้านู่นนี่นั่นเนี่ยมันก็มีสายสามเส้นเนี่ยเพื่อนๆนี่ ดูด นี่ตัวนี้เป็นคีบของตัวนี้นะนี่ตัวนี้ก็ อ่าเขาเรียกว่าเทอร์โบแปรผันนั่นเอง มันก็จะเหมือนเขาเรียกว่าพัดลมอ่ะ ใบเล็กใบใหญ่มันก็จะแบบปื๊บปื๊บเงี้ยคอยคุมอ่าตัวนั้นนั่นเองเนาะเพื่อนๆมันก็เสียเพราะว่ามันเสียเพราะว่านี่ มันอยู่หน้าเครื่องครับเพื่อนๆอยู่หน้าเครื่องแล้วก็มีฝุ่น อ่าเจอฝุ่นเจอ อายุการใช้งานเจอความร้อนเจออะไรเงี้ยมันก็เสียอ่าเรามาดูหน้าตามันก่อนนะ นี่อันนี้เป็นอะไรเก่าเนาะที่ได้มาอันนี้เราถ่ายแบบ เลนส์วายไหมลองเลนส์วายนะอ่ะนี่อันนี้เลนส์วาย นี่ iPhone มันก็จะมีเลนส์วายเลนส์ซูมเนาะอ่ะขออนุญาตนะเพื่อนมือเดียวเนาะ ดูหน้าตาเขาหน่อย อ่ะกัดมา อึ๊บนี่อันนี้ก็เป็นหน้าตาของตัวเก่าเนาะนี่ตัวนี้ เนี่ยตัวนี้มันเสีย นี่ ตัวนี้ทางศูนย์ก็รับประกันให้หกเดือนเนาะหรือ หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโล นี่ประมาณนี้เนาะถ้าเป็นในศูนย์แต่ถ้าซื้อข้างนอกเนี่ย อ่าหรือว่าพวกรถแต่งอ่ะเขาก็มีถอดตัวนี้อ่าแล้วก็เอามาขายให้เราตัวนั้นก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน เนาะไม่รวมค่าแรงเปลี่ยน ประมาณนี้ก็เพื่อนๆก็เลือกเอาว่าจะเข้าศูนย์นอกหรืออ่าเข้าศูนย์ อ่าศูนย์หลักของอีซูซุเนาะประมาณนี้ แล้วก็ สี่หมื่นห้าพัน โลเนี่ยผมก็เลยเปลี่ยนนี่ด้วยกรอง โซล่าเปลี่ยนละเรียบร้อย นี่แล้วก็เขาก็ให้เช็ดทำความสะอาดห้องเครื่องเบื้องต้นนะซึ่ง ฝุ่นเยอะมากนะห้องเครื่อง เขาก็ดูแลรักษาให้ประมาณหนึ่งนี่ประมาณนี้ ก็อยากจะบอกเตือนเพื่อนๆว่าใครที่ขับรุ่นนี้อยู่เนี่ยก็คือให้ไปเช็คบ่อยๆอาการที่เจอนะเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะบอกอาการที่เจอเลยก็คือ ตอนขับมาอยู่ดีปุ๊บพอเร่งแซงปุ๊บรถมันจะ drop ลงครับมันจะวูบเลยวูบลงไป พอเกียร์สี่เร่งไม่ออกเลยเร่งไม่ขึ้นเลยสามสี่ห้าเร่งไม่ขึ้นเลยนะเนี่ยตัวนี้จะเป็นอาการของเขาเลยนะครับเพื่อนๆอืม แล้วก็แอร์มันก็จะเริ่มไม่ค่อยเย็นละมันจะเข้า safe mode แล้วมันจะมีรูปไฟเครื่องโชว์จะเป็นสีส้มนะเพื่อนๆอ่าก็ให้เราขับแบบช้าๆมาอย่าไปขับแบบเค้นรุนแรงกับเขาเยอะประมาณนี้แล้วก็รีบเข้าศูนย์เนาะประมาณนี้ศูนย์เขาก็จะแก้ไขอาการเบื้องต้นให้นะเพื่อนๆให้วิ่งได้สักระยะหนึ่งก่อนแล้วตัวนี้ต้องสั่งของรอประมาณสามวันเนาะถ้ามีของถ้าศูนย์มีของก็ไม่ต้องรอนะเพื่อนๆแต่ถ้าเขาไม่มีของเนี่ยเราก็ต้องต้องรอประมาณ สามถึงสี่ วัน โดยที่เขาก็จะมีให้มัดจำของตัวนี้ด้วยประมาณนี้ แล้วก็เขาอาจจะมีการลบโค้ดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยไม่ให้ไฟมันขึ้นโชว์อีกประมาณนี้เนาะ นี่ตัวนี้เนาะ นี่ตัวเนี้ย สายตัวนี้เนาะ ก็ใครที่ขับรุ่นนี้อยู่เนาะสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสามประมาณเนี้ยมันก็จะมีอาการประมาณนี้เนาะเพื่อนๆ อืมก็ หนึ่งจุดเก้า มันก็ดีนะเพื่อนๆในการดูแลรักษาเนี่ยมันก็ประหยัดเนาะในการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมันก็ใช้แค่เจ็ดลิตรแต่ถ้าเป็น สามพัน มันได้ได้แรงก็จริงแต่ว่ามันก็ต้องใช้น้ำมันเครื่องที่เยอะขึ้นนะครับ แล้วก็ค่าดูแลรักษามันก็จะเยอะขึ้นนั่นเองเนาะประมาณนี้ ก็มีอะไรอีกที่จะต้องดูแล ก็สิ่งที่ต้องตามมากับรถจะเข้าปีที่สี่เนี่ยก็ต้องมีเรื่อง กรองอากาศกรองแอร์แล้วก็แบตเตอรี่แบตเตอรี่ก็ต้องสำคัญนะเพื่อนๆนี่ก็ เรียบร้อยเปลี่ยนละถ้าถ้าสมมติสามปีที่แล้วเนี่ย สามปีปุ๊บยังไม่ได้เปลี่ยนเนี่ยมันก็จะแบบ บิดสตาร์ทกุญแจปุ๊บสตาร์ทเนี่ยเกือบประมาณ สาม สี่ ห้า วิเลยนะกว่าจะไดสตาร์ทกว่าจะทำงานแต่พอเปลี่ยนปุ๊บนี่แบบ ชิด ไม่ถึงวิสองวิชึ่งเดียวปุ๊บติดเลย อ่าก็จะยืดอายุไดสตาร์ทของเราได้เนาะแล้วก็ทำให้เรามั่นใจขึ้นเนาะว่าแบตเราไม่เสื่อมไม่อะไรอย่างนี้ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นแบตก็ต้องดูด้วยนะว่าเพื่อนว่าเป็นขั้วขั้วจมหรือขั้วลอยเนาะอ่าอันนี้ก็เป็นขั้วจมนะถ้าขั้วลอยมันก็จะตั้งขึ้นมานะอย่างนี้อ่า แล้วก็ เปิดตรงนี้ ดูน้ำกลั่นได้นะตรงนี้เติมน้ำกลั่นได้แต่เราก็ไม่ต้องเติมเขานะครับถ้าเติมปุ๊บ มันก็จะเป็นอย่างนี้ครับเพื่อนๆเห็นไหมอ่ามันก็จะมี ไอระเหยไหลลงมาครับมันก็จะกัดตรงนี้เป็นสนิมเลย ก็จะดูตรงนี้ อ่าอันนี้สีฟ้านี่สีฟ้า สีฟ้าก็คือมีไฟอยู่ ถ้าเป็นอ่อนๆก็ชาร์จไฟ ประมาณหนึ่งประมาณหกเดือน ก็อาจจะเปิดดูเช็คน้ำกลั่นทีหนึ่งอะไรเงี้ย แล้วก็สิ่งที่ต้องตามอีกก็พวกผ้าเบรกที่ต้องโดนนะ แต่อันนี้เรายังไม่ได้ล้างเลยรถแบบดิบๆอย่างนี้เลยนะเพื่อนๆ ก็จอดเนี้ยเพื่อนๆนี่ก็เป็นโรงจอดรถนะจอดร่มนะครับ ไมล์สี่หมื่นห้าเอง ไมล์น้อยมากนะครับกับอายุรถสามปีหกเดือนถือว่าใช้น้อยนะครับ อืม แล้วก็ อ่าแล้วก็มีพวกของเหลวต่างๆนะก็พวก น้ำมันเบรก นะ น้ำยาหม้อน้ำอีซูซุก็ดีเนาะไม่ต้องเปลี่ยนบ่อย ห้าปีค่อยเปลี่ยน หรือแสนโลเนี่ยแหละมั้งที่เขาเคลมไว้เนาะ แล้วก็ตอนนี้กระปุก power นะครับ แล้วก็อันนั้นไม่ต้องยุ่งกับมันนะนั่นที่ฉีดเนาะที่ฉีด น้ำฝนก็เติมให้เป็นสีฟ้าเข้าไว้นะ ก็อันเนี้ยต้องโดนเนาะแต่เรายังไม่ได้เปลี่ยนอันนั้นก็ยังไม่ได้เปลี่ยน อันนั้นก็น่าจะเปลี่ยนพร้อมผ้าเบรกเนาะก็ต้องเก็บตังค์ service เนาะปีหนึ่ง ก็อาจจะโดนค่า service ประมาณนี้เนาะดูแลเรื่องระบบเบรกแล้วก็ระบบเครื่องยนต์ประมาณนี้กรองแอร์เปลี่ยนแล้วเนาะกรองแอร์ก็เปลี่ยนปีละครั้งเนาะ เพื่อ บรรยากาศในรถที่สดชื่น แล้วก็เรื่องยางอีกเนาะต้องมีแต่ว่ายางนี้มันยังวิ่งน้อยอยู่ ยางปีสิบเก้านะครับแล้วก็ดอกยังสวยๆอยู่ เพราะว่าวิ่งน้อยนะ นี่ก็ ประกงประกันอีกนะเพื่อนในการที่มีรถคันหนึ่งเนี่ยสิ่งที่ตามมามันก็เยอะเนาะประมาณนี้ ก็ ก่อนจะ ซื้อก็ดูแลกันดีๆเนาะประมาณนี้ แล้วก็ น้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่องก็เปลี่ยนละ ก็เปลี่ยนปีละครั้งก็ได้นะสำหรับผมก็น่าจะปีละครั้งแล้ว แล้วก็ใช้เกรดดีๆหน่อยล่าสุดก็ใช้ของปีโตนัสนะครับ น้ำมันเครื่องก็อยู่ที่ประมาณสาม สองพันเจ็ดนะสองพันเจ็ดประมาณนี้ ก็ไม่มีอะไรมากครับก็มาเตือนเพื่อนๆนะใครที่ขับอีซูซุรุ่นนี้อยู่เนาะก็หน้าตามันก็จะประมาณนี้อ่า นี่ตัวนี้นะ ห้าพัน กว่าบาทเลยนะเพื่อนๆนี่ดูแลกันด้วย ถ้ามีปัญหาไฟเตือนเร่งไม่ขึ้นเข้าศูนย์ได้เลยเนาะแล้วก็อาการเริ่มแรกนะเพื่อนๆมันจะตัวนี้มันจะอีดอีดอีด ถ้าเพื่อนๆอัดคลิปให้ช่างดูทันก็ ช่างเขาอาจจะเคลมเปลี่ยนให้นะครับถ้า อัดคลิปหรือให้ดูไม่ทันอะไรเงี้ยก็ต้องลองคุยกับช่างเขาดูเนาะถ้าเปลี่ยนได้ภายใน ระยะเวลาที่เขากำหนดเนี่ยก็ให้ทำเรื่องเคลมเปลี่ยนไปเลยเนาะ แล้วก็ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรจุกจิกละสำหรับเจ้า อาอีซูซุตัวนี้เนาะ ก็อาจจะแถมเรื่องการอุด อี จี อาร์ เนาะท่อนนี้ ถ้าอุดประกันเครื่องขาดนะเพื่อนๆ หรือว่าถ้าเพื่อนๆอยากเข้าศูนย์ แล้วอุดไปแล้วอยากเข้าศูนย์เอาตัวนั้นกลับมาใส่อีก ช่างเขาสามารถที่จะ ดูที่กล่องได้นะจะมีกล่องอยู่ด้านใน เก๊ะตรงนั้นอ่ะเพื่อนเขาเสียบกล่องปุ๊บเขาก็รู้ละว่ารถวิ่งค่าผิดเพี้ยนนู่นนี่นั่นไปอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะ อาอาจจะไม่เคลมทำเรื่อง เคลมเรื่องเครื่องอะไรอย่างงี้ให้เราเนาะประมาณนี้ นี่ ก็เน้นแบบประมาณนี้เน้นใช้งานไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆ แล้วก็ส่วนที่มีปัญหาอีกก็คือพวก ลูกเหม็นเนี่ยก็ต้องมีติดไว้นั้นเพื่อนใส่ไว้ตามจุดต่างๆนะครับสำหรับรถสายจอดนะครับเพราะว่ามันก็จะมีหนูหนูมากัดสายฟงสายไฟอะไรเงี้ย ก็มันก็น่ากลัวนะเรื่องหนูเนี่ยแล้วเรื่องใหญ่ด้วยประมาณนี้ถ้าหนูกัดสายไฟเนี่ยแล้วแบตเตอรี่เรายังใหม่อยู่อ่ะมันจะเตือนเป็นรูปแบตเตอรี่เนาะสีแดงนะเราก็ให้เอารถเข้าศูนย์ได้นะเพื่อนๆช่างเขาก็จะเปิดกล่องตัวนี้ขึ้นมานะครับปุ๊บแล้วก็จะดูว่ามันกัดตรงไหนขาดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยอืม แล้วก็ลมยางก็เติมไว้สักสามห้าอะไรเงี้ยนะถ้าใส่จอดนะเพื่อน ก็นี้ก็เป็นแนวทางนะครับก็ในคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับผมครับ